สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนการเติมเพชรนะครับแบบฟรีๆเหมือนรับเพชรฟรีๆเลย อ่าสูงสุดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ ก็เกี่ยวกับสาวก Dtac นะครับผู้ที่ใช้บริการ Dtac นะครับผมก็มาดูเลยนะครับผมได้ฟรีๆไปเลยนะครับผมอ่าน่าจะเป็นโบนัสนะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เติมได้สูงสุดก็สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมก็ มาดูกันนะครับผมทำยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่เลยสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผม เหมือนจะเป็นเอเลี่ยนนะมันชื่ออะไรเนี่ยเอ่อไม่รู้นะ ก็ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับผมจะบอร์ดสวยนะครับผมก็ ของพวกนี้ก็จะต้องซื้อล่วงหน้านะครับผมก็ไม่เป็นไรนี่เลยสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้านะครับผม หนึ่งพันเพชรนะหุ้ยสวยน่ารักเอเลี่ยนมันเป็นเอเลี่ยนไหมมันเป็นเอเลี่ยนนะเออมันเป็นเอเลี่ยนนะดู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 เอ้ยน้องผู้หญิงน่าชอบนะจี้จี้ดีนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วมีเอเลี่ยนอีกไหมมีเอเลี่ยนผู้ชายแม่เนี่ยขอดูหน่อยนะครับผมขอดูหน่อยเออได้เว้ยได้เว้ยเป็นเครื่องหมายอักเจรีด้วยอ่าตกใจตรงหน้าอกเลยนะดูดิดูดิเครื่องถูกเออโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมหรือเปล่าโอเคไหมมามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าทำยังไงนะครับสาวก Dtac ไม่ควรพลาดนะครับผมนี่เลย เปิดเข้ามานะครับผมดูเพชรพี่นะครับผมที่สามารถรับได้ครับสองอีก สองพันแปดร้อยห้า เพชรนะครับผมก็สำหรับคนที่ได้นะครับผมก็สามารถกดเติมตรงนี้แต่ขอแนะนำนะครับอยากได้มากที่จริงโบนัสหนึ่งร้อยเราจะเติมยังไงล่ะพี่ได้แค่มันได้แค่สองร้อยเพชรแต่เราจะได้ไงสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก่อนอื่นให้เช็คโทรศัพท์นะสำหรับผู้ที่ใช้บริการ Dtac นะครับผมเช็คโทรศัพท์เลย เปิดอีตรงกล่องข้อความนะครับมันจะเขียนว่าอย่าลืมใช้ฟรีหนึ่งร้อยบาทไปเติมเกม Free Fire อ่ะดูนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมให้ดูนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรบางคนไม่มีก็กดโค้ดได้นะครับผม นี่เลยซื้อสติ๊กเกอร์ซื้อแอปเข้ามาหน้าเว็บนะครับผมแจกฟรีโบนัสหนึ่งร้อยบาทรับสิทธิ์กดนี่เลยให้ทุกคนนะครับใช้ Dtac นะครับกดนะครับผมสำหรับคนที่เติมเงินรายแบบรายเดือนนะไอ้แบบเติมเงินนะครับใช้ นี่เลยดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับจำกัด หนึ่งหมื่น สิทธิ์เท่านั้นนะครับผมอาจจะเป็น หนึ่งในนั้นก็ได้นะครับผม หนึ่งหมื่น คนนะครับได้ไปเลยหนึ่งร้อยไปเติมเพชรเลยสี่ร้อยห้าสิบเพชรฟรีๆเลยนะครับผมเออมาดูกันนะครับผมนี่เลยสิทธิประโยชน์นะครับผมโบนัสนี้สามารถใช้ได้บ้างเติม Free Fire ดู Netflix โหลดสติ๊กเกอร์ฟรีๆได้หนึ่งร้อยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยดูด้วยเห็นปะอ่าสำหรับสิทธิ์ลูกค้าแบบเติมเงินนะครับไม่ได้ใช้รายเดือนกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อรับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็เช็คสิทธิ์ได้ก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันนะครับผมแล้วก็ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกเช็คสิทธิ์คงเหลือคือยอดเงินคงเหลือโบนัสนั่นแหละ อ่าหากได้ได้สิบก็สามารถซื้อแอปได้เลยนะไม่ต้องเข้าองค์เข้าแอปหรอกเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับง่ายๆนะครับผมมามาดูกันนะครับผม อ่าและสำหรับลูกค้ารายเดือนล่ะนี่แหละครับดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมห้าห้าห้าตองห้านะครับผมแล้วก็กดรับสิทธิ์นะครับผมอ่าเช็คยอดก็ตามนี้ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผมอ่าประมาณนี้ทั้งเติมเงินและแบบรายเดือนของ Dtac นะครับลองกดดูถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปดูของปู่ย่าตายายที่เปิดเบอร์ใหม่ก็น่าจะได้นะครับผมแล้วก็โหลด Free Fire เข้าไปแล้วก็เติมมันในนั้นแหละง่ายๆนะให้ผูกเบอร์จ่ายแบบเติมเงินนะครับผมมา มาดูกันครับพี่ก็ทำการกดไปแล้วนะครับผมแล้วก็รอข้อความเด้งเข้ามา กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าห้าตองห้าแล้วกดข้อความปุ๊บข้อความจะเด้งเข้ามาลดทันทีหนึ่งร้อยนี่คือ มันเข้ามาแล้วนะครับผมก็ เติมเกมและจ่ายผ่าน Dtac ใช้ได้ภายในสิบสี่วันมีอายุแค่สิบสี่วันสามารถเช็คยอดคงเหลือดอกจันหนึ่งไอ้ดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันแล้วก็เลขห้านะครับผมเลขสี่เหลี่ยมตัวออกนะครับผมมา มาดูกันต่อนะครับผมมาเดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับผมก็คือได้โบนัสมาแล้วมาเดี๋ยวบางคนหาว่าพี่โกหกนะครับพี่จะนี่พี่เช็คยอดเงินคนเหลือคงเหลือนะครับผมก็คือ ศูนย์บาทนะครับผมณวันนี้เลยเห็นไหม อ่าเห็นไหมพี่กดให้ดูเลยสดๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูไม่มีเงินอยู่ในซิมนะครับผมเติมเงินไม่ได้ไอ้เติมเกมไม่ได้นะครับผมแต่เรามีโบนัสนะกดรับมาแล้วนะครับผมอย่าลืมไปกดรับสิทธิ์นะครับผม ข้อควรแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากได้คุ้มๆเลยนะครับผมต้องเสียประมาณสักหกเพชรนะ <laughs> โอเคมาลุยกัน <coughs> แต่เกิดอันนี้ก็คือไม่ต้องซื้อนะครับมันจะซื้อได้สองครั้งก็ได้แค่สองร้อยไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับผมไอช่องที่นี่ร้อยหกเนี่ยก็คือเสียประมาณหกเพชรไม่ต้องไปเอานะครับผมเดี๋ยวพี่ มีวิธีบอกครับได้สี่ร้อยห้าสิบเพชรเลยนะครับผมประมาณสี่ร้อยห้าสิบแหละอ่า ให้ทุกคนนะครับผมไม่ต้องไปเอาอันนี้นะครับสำหรับคนที่ได้นะครับไม่ต้องไปเอาอันนี้นะครับผมเดี๋ยวสอนเลยนะสมมติเรากดโค้ดเรียบร้อยแล้วได้สิทธิ์นะครับผมไม่ต้องไปเอาสองอันนี้นะครับผมมันไร้ประโยชน์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปไปเอาที่คุ้มที่สุดนะครับผมให้เลยสำหรับสายฟรี ก็โอกาสของสายฟรีมาแล้วนะครับผมไปลองเช็คดูของปู่ย่าตายายนะเผื่อได้รับโค้ดมาก็กดตามพี่ลองกดดูนะสำหรับ Dtac นะครับผม อ่า ให้เข้าไปที่นี่เลยสมาชิกนะครับผมดูนะครับเพชรพี่มีอยู่สองแปดศูนย์เดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมๆกันว่าจะได้จริงไหมนะครับผมมา ให้ติ๊กตรงสมัครออกนะครับผมเนี่ยติ๊กตรงสมัครออกนะครับผมเราได้โบนัสมาหนึ่งร้อยเงินในซิมก็ไม่มีนะครับผมให้ติ๊กตรงสมัครออกนะครับผมดูเพชรเป็นหลักนะครับสองแปด ศูนย์ห้านะครับผมสองพันแปดร้อย ห้านะห้าเพชรนะอ่ะติ๊กสมัครออกแล้วก็กดซื้อเลยนะครับหกสิบเก้าเพชรนะครับผมลองไอ้หกสิบเก้าบาทนะซึ่งเงินในซิมไม่มีนะครับผมก็จ่ายด้วย Dtac นะกดไปเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโกหกหรือเปล่าเอาได้เฉยดูดิเออ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมอีกสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะผมมันก็เข้าเลยหนึ่งร้อยนะ ดูดูเดี๋ยวกดเข้าไปดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะเข้าไปเช็คยอดคงเหลือเช็คอินนะเพิ่มมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับผมเออ เอาดิเอาดิโอ้โหได้ฟรีหนึ่งร้อยด้วยโอ้โหแล้วกดรับไปทุกวันมาห้าสิบ ห้าสิบเรื่อยๆนะครับผมเพชรก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าอย่าลืมไปลองเช็คดูของปู่ย่าตายายของพี่ของอะไรถ้าเกิดมีข้อความหรือลองไปกดโค้ดใครที่ใช้ Dtac ลองกดโค้ดแล้วก็โหลดเกมเข้าไปเลยแล้วก็จ่ายผ่านเบอร์ไปเลยนะครับชิวๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเออ ก็คือไม่ต้องไปเติมแพ็คสามสิบเจ็ดนะมันร้อยเดียวนะครับผมอันนี้คือเติมฟรีไม่ได้เสียเงินเลยนะแม้แต่บาทเดียวนะครับผมเออ บอกเลยนะครับผมห้ามพลาดสาวก Dtac นะครับผู้ใช้บริการ Dtac ผู้ให้บริการเข้าใจดีนะครับสิ้นปีแจกโบนัสคนละร้อยนะเอามาเติมเกมสักก็จบไปเนาะ ประมาณนี้เลยหรือใครอยากจะซื้อแพ็กเกจเอออะไรก็ว่ากันไปนี่นี่เห็นบอร์ดเบิร์ดให้ใครมีไฮยาโตะก็ไฮยาโตะได้นะครับผม ง่ายๆนะแล้วแต่เลือกนะครับผมสำหรับค่ายอื่นพี่ก็ไม่รู้ว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรแต่พี่ใช้ Dtac พี่ก็เลยรู้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมประมาณนี้เลย ก็ใช้ค่ายอื่นแต่บางคนใช้ Dtac ก็ลองไปกดดูนะครับผมก็ประมาณนี้แหละชิวๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าสี่ร้อยห้าสิบเพชร ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยอ่ะไม่รู้อะก็ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยอะโอเคไหม ก็พี่ก็ไม่ได้เช็คนะแต่ก็เออก็ดีสำหรับคนที่เติมได้นะครับเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมและก็ อย่าลืมนะครับผม ถ้าไม่อยากได้อะไรก็ไม่ต้องซื้อนะครับเก็บไว้เลื่อนขั้นเอาหัวเอเลี่ยนนะครับผม ประมาณ ปีใหม่นะครับผมก็คือสิทธิ์ขั้นสูง Warrior Pass นั่นแหละโอเคไหมอ่าเดี๋ยวกดให้ดูดีกว่าเนาะสำหรับตัวนี้ก็ไม่น่านะมันน่าจะไม่พอนะสี่ร้อยห้าสิบเพชรก็เก็บไว้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูนี่ อ่าโอ้โหมันให้ซื้อเลยอย่าไปกดนะครับผมก็คือไม่ต้องซื้อแล้วนะครับผมก็คือซื้อปีใหม่ทีเดียวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผมสายฟรีรับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่เลยนะครับผมเออชิวๆเลยนะครับผม รับฟรีๆไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยให้สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะโอ้พี่กดไม่ได้ไม่ต้องกดแล้วเนาะช่างหัวมันไปโอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันใครได้เม้นมาบอกหน่อยใครไม่ได้ก็ลองไปเช็คญาติพี่น้องดูนะครับผมหรือพี่ป้าน้าอาใครใช้ Dtac ก็ลองกดโค้ดดูแล้วก็โหลดเกมเข้าไป แล้วก็กดเติมแล้วก็จ่ายด้วยผูกกับเบอร์นะครับผมมันง่ายๆ Google Pay มันง่ายนะครับกดล็อกเบอร์มันก็จ่ายตังค์หักตังค์ให้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อาจจะมีขั้นตอนการใส่รหัสผ่านอ่า Gmail ก็ <coughs> ถามรหัสเขาเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยมา พูดถึงโทเค็นนะครับผมโทเค็นตัวนี้จะเริ่มเก็บได้วันที่สองนะส่วนอ่ากล่องดวงใจก็ สามารถเก็บได้วันที่หนึ่งเลยเล่นลงแรงสิบตาหรือธรรมดาก็ได้นะครับผมอ่า โทเค็นพวกนี้มันไม่เหมือนกันนะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา และตัวนี้ก็เริ่มช็อกไอ้ช็อกเช็คอินแล้วนะครับผมเออเช็คอินตั้งแต่วันยี่สิบเก้าเป็นต้นไปแล้วก็นี่พังหน้านะครับผมแล้วก็นี่กระเป๋าแล้วก็นี่ skin ปืนนะครับผมแล้วก็นี่ skin ปืน <laughs> อะไรของพี่วะ pin แล้วก็ระเบิดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆเนาะ ก็ดีใจนะครับผมได้ได้เพชรอีกสี่ร้อยห้าสิบเพชรฟรีๆนะครับผมทุกคนนะสำหรับไม่ไม่อาจจะไม่ทุกคนเพราะคนไม่ได้ใช้ Dtac ก็อาจจะไม่ได้บางคนอาจจะไม่ได้นะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่พี่ทำให้ดูแล้วมันได้นะ ไม่ได้โกหกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยคนที่ไม่ได้ก็ลองไปดู เพื่อนหรือใครที่ไม่ได้เล่นเกมแล้วใช้ Dtac แล้วมันมีโค้ดก็ดีนะครับผมก็ลองดูได้นะครับประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมเข้ามาดูตรงนี้ด้วยนะครับฝากด้วย New Age นะทำกันถึงไหนแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละข้อสำคัญคือถ้าได้แล้วไม่ต้องไปซื้อแพ็คพวกนี้ไปซื้อแพ็ครายสัปดาห์นะครับสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเออหรือจะซื้อพวกฮายาโตะก็ได้นะประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปขอให้ทุกคนได้เพชรฟรีๆนะครับผม